แผลที่หายมันหน้าตาเป็นยังไงอะหลายคนชอบคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ควรเจ็บขนาดนั้นเพราะว่าคนอื่นเจ็บกว่าเราซึ่งเฟืองรู้สึกว่าบาดแผลของใครมันก็คือบาดแผลของคนนั้นน่ะแล้วคุณไม่ควรจะรู้สึกผิดที่จะรู้สึกเจ็บ
แผลที่ไม่มีวันหายเหรอครับ จริงๆแล้วมัน มันคำมันกว้างมากเลยนะครับ มันเป็นแบบแผลทาง ร่างกายหรือแผลทางใจอะไรเงี้ยหรือแบบความทรงจำก็ได้ใช่ไหมครับ กรอัตกรเดชมากนะครับ เอ เค เอ อัตตาครับ ผมผมเป็นคนที่แบบจำ ความทรงจำวัยเด็กไม่ค่อยได้เลยครับ แต่จะจำได้แต่เรื่องแบบแย่ๆ <laughs> มีอันนึง แย่มากเลยครับ แบบแย่มากๆสุดๆ ตอนนั้นบวชเข้ามหนึ่งเนี่ยที่โรงเรียนนั้นมันเป็นโรงเรียนแบบธรรมะธรรมะอะไรอย่างงี้หน่อยครับ ก็จะแบบ บังคับเด็กบวช ด้วยความที่แบบ ผมไม่มีผู้ปกครองมารับตอนกลับ ก็เลยพกพวกเสื้อผ้าธรรมดาเนี่ยครับไปเปลี่ยนตอนจะกลับพระอาจารย์ก็แบบ เหมือนก็ประกาศไว้ว่าแบบเนี่ยใครเอาพวก ใครเอาเสื้อผ้าใครเอาเกงในมาจะแอบใส่กางเกงในตอนที่แบบ ตอนที่บวชอยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยเออเนี่ยแล้วเขาก็ตรวจกระเป๋าเขาก็เหมือนยึดอะไรเงี้ยกันไปแล้วผมก็แบบ ไปบอกพระว่าแบบ เออเออผมขอได้ไหมเพราะว่าผมพ่อแม่ผมไม่มารับอะไรเงี้ยก็จะมีเป็นวันสึกแล้วครับวันวันน่าจะวันสุดท้ายแล้วทุกคนก็นั่งต่อแถวกินข้าวกันพระคนนั้นแหละก็ ประกาศออกไมค์เลยว่าแบบมีสามเณรคนเนี้ยชื่อ อัตกรเนี่ยแบบ อยากใส่กางเกงในมากพระอาจารย์ก็เลยไปซื้อประกาศแบบเหมือนประณามอะครับให้ทุกคนฟังก็อันนั้นแบบรู้สึกแย่มากผมก็ ร้องไห้ทั้ง ทั้งวันนะทั้งทั้งกลางวงนั้นอะแบบคน หลายร้อยอะครับคนหลายร้อยมีพ่อแม่เด็กอีกเยอะมากเลยแต่พ่อแม่เราไม่ได้ไป
ตอนนั้นที่เกิดขึ้นกับเฟืองเป็นแบบผู้ใหญ่ที่ที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะที่เฟืองเพิ่งเจอเฟืองเพิ่งเคยเจอวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็แบบมีวิธีหลอกเฟืองต่างๆนานาแล้วเขาก็แบบตอนที่เขาลวนลามเฟืองแล้วเฟืองวินาทีนั้นนะเราไม่สามารถ blame เขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคนเขาเป็นผู้ร้ายอะเราไม่สามารถ blame เขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราก็แบบเปิดโอกาสหรือเปล่าวะ สิบปีที่ผ่านมาเรานึกว่ามันเป็นความผิดเรามาตลอดเรานึกว่าเรา เรานึกว่าเราเป็นคนเดินเข้าไปหาสิ่งนี้มาตลอดแต่จริงๆมันไม่เคยเป็นความผิดของเหยื่อเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเหยื่อไม่ว่าเหยื่อจะ react ออกมายังไงต้องบอกก่อนว่าสมองอะ หน้าที่สำคัญที่สุดของสมองก็คือทำให้เรามีชีวิตรอด เพราะฉะนั้นในเวลาอันเล็กมากๆในสั้นมากๆนั้นน่ะ สมองไม่มีทางเลยที่จะสามารถคิดไตร่ตรองได้ว่าว่าเราควรจะต้องทำยังไงกับชีวิตแล้วบางครั้งอะในเวลาผ่านไปเหยื่อจะรู้สึกว่าเฮียทำไมกูไม่ป้องกันตัวเองวะทำไมกูไม่กรีดทำไมกูไม่ทำอะไรสักอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วแบบ มันทำไม่ได้หรอก
ก็ถ้าเอาความจริงเลยคือผมกอดแมวเอาอะ <laughs> เป็นแมวจรครับมาแล้วก็ใช่เป็นแมวจรที่ที่มาขอข้าวที่บ้านแทบทุกวันอะไรเงี้ยก็เวลาเวลาที่ผมเลิกเรียนกลับไปบ้านก็จะเจอมันพอดีครับก็ก็ให้อาหารมันแล้วก็จับอาบน้ำมันก็ให้อาบน้ำด้วยแล้วก็เอามานอนกอดในบ้านได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เขียนแรปครับเขียนเพลงรู้สึกอะไรก็ผมชอบเอาไปลงในเพลงครับจนมันแบบจนมันไม่เหลือในหัวอีกแล้วว่าเรามีอะไรที่เรายังไม่ได้พูดอีกเพราะเราพูดกับคนอื่นได้ไม่หมดก็พูดกับเพลงไป
เฟืองเป็นนักจิตบำบัดเวลาคนไข้เริ่มเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาตอนเด็กๆเวลาเขาโดนกระทำหรืออะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยเรารู้สึกตัวเองว่าเอ้ยเหมือนเหมือนวาร์ปไปชั่วครู่อะเหมือนแบบหลายครั้งที่เรานึกว่าเราไหวถ้าถามว่าเฟืองเยียวยาตัวเองยังไงคือเฟืองอยากบอกว่านักจิตบำบัดหรือว่าจิตแพทย์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีจิตแพทย์ของตัวเองแต่ว่าอย่างเฟืองอย่างเงี้ยเฟืองโชคดีที่หนึ่งเฟืองรู้สึกว่าเฟืองปลดล็อกก็ได้มั้งคือเหมือนเราเข้าใจแล้วอะว่ามันไม่ใช่ความผิดเราอะเพราะว่าที่ผ่านมาสิบปีเรานึกว่ามันเป็นความผิดเราอยู่ตลอดแล้วเราก็แบกสิ่งเนี้ยไว้กับตัวเองเฟืองสามารถพูดได้ตอนนี้ว่าเฟืองไม่ได้มองมันแล้วเฟืองรู้สึกรังเกียจตัวเองอีกต่อไปแล้วอะบาดแผลมันไม่หายแต่มันเฟืองไม่ได้ให้ค่ามันเฟืองไม่ได้ให้ค่ามันว่ามันคือแบบสิ่งที่แบบสามารถฆ่าเฟืองให้ตายแล้วอะไรเงี้ย
ฉันอยากมีชีวิตอยู่ อยู่เพื่อเรียนรู้วันใหม่
เพลงแย้มบาน Inspiration ก็คือเนี่ยครับตอนที่แบบผมซ้อมเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้านเวลาประมาณอย่างนี้เลยครับแล้วก็วันนั้นแบบเป็นวันที่แย่มากๆอะไรเงี้ยครับเหนื่อยมากแล้วก็รู้มาว่าแบบโดนโดนเพื่อนคนนั้นว่าเพื่อนคนนี้แบบโหเอาเราไปด่าเละเทะเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบโอ้วันนี้มันสาหัสจังแล้วก็ระหว่างทางเดินกลับบ้านก็ก็คิดอะไรได้อะไรเงี้ยครับก็พอกลับบ้านไปก็นอนไม่ได้ครับก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเอ่อจริงๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบ trigger warning อะครับแบบบางคนมีมีความรู้สึกที่ไม่ดีหรือว่ามีอาการที่แบบเอ่อ trigger ครับใช่มันก็อาจจะทำให้รู้สึกแย่ได้กับตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องใส่แบบเหมือนคำเตือนไว้ก่อนครับเพื่อที่เพื่อที่ป้องกันแล้วก็เพื่อที่แบบใครที่แบบไม่ได้รู้ตัวแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมเราตรงกับเพลงนี้จังเลยมัน trigger ขึ้นมาครับก็ก็มีช่องทางที่มันจะ support เขาได้ตอนเขียนเพลงนี้ผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบมันจะต้องเป็น relate กับใครครับคือมันเป็นมันเป็นเพลงของผมคนเดียวเลยจริงๆแต่ว่าพอมันทำออกมาเป็นงานเป็น music ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแน่นอนว่ามันแบบ publish ออกไปแล้วมันก็มีคนฟังค่อนข้างมากใช่ไหมครับมันก็ต้องแบบ เหมือนมันก็เป็นความรับผิดชอบของเราเหมือนกันที่แบบ message ที่เราพูดออกไปมันเอฟเฟกกับใครบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเขียนมายาวๆแล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าเออเขาเป็นยังไงบ้างเขาแบบเขาก็บอกเออเขาไม่รู้เขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาเป็นอะไรแต่เขาเขารู้สึกแบบไม่อยากตื่นไปทำงานไม่อยากอะไรเงี้ยจนมาฟังเพลงเขาไปตรวจแล้วเขาก็เจอ อะไรเงี้ยครับมันมีมีหลายเคสมากๆเลยครับที่แบบรู้สึกโอ้โห เออแสดงว่าเพลงมันทำงานบางอย่างกับคนฟัง
เฟืองว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือแบบเหมือนยอมรับว่าเขากำลังเศร้าอยู่อะซึ่งเฟืองเข้าใจว่าหลายคนมาจากเจตนาที่ดีอะเหมือนอยากจะบอกให้รู้ว่าแบบเฮ้ยดูเด็กในซีเรียสิต้องวิ่งหนีสงครามเศร้ากว่าแกตั้งเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วแบบ คนที่กำลังเศร้าอยู่เขาแค่อยากได้พื้นที่ให้เขารู้สึกเศร้าได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีใครมาตัดสินน่ะ ว่าแบบความเศร้าของเขาไม่มีค่า แค่แบบไม่ต้องพยายามไปตัดสินไม่ต้องพยายามไปแบบเปลี่ยนความคิดอะไรเขาอะแค่อยู่กับเขาอะ
อยากจะบอกอะไรกับผู้ใหญ่ที่ สร้างบาดแผลกับเด็กไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามใช่ไหมครับ มัน มันเป็นเรื่องปกติ ธรรมดาแหละของของมนุษย์ที่แบบ จะ เกิดความผิดพลาดได้ ทำไม่ดีกับคนอื่นได้ทำร้ายใครโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ทำร้ายคนอื่นบ่อยๆโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันใช่ มันเป็นแค่ การที่เราต้องคุยกันนะครับเราต้องคุยกันอย่างจริงจังด้วยประนีประนอมกันได้ใช่ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้อง ทำร้ายกันขนาดนั้นนะซึ่ง ซึ่งสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ตัวเงี้ยผมอยากให้ทุกคนแบบ มองไปข้างๆให้ดีอ่ะเพราะว่าเพราะมนุษย์เรามักจะโดนสอนว่าแบบเฮ้ยพุ่งไปข้างหน้าเฮ้ย วิ่งไปเป็นใหญ่เฮ้ยวิ่งไปเป็นที่หนึ่งแต่เราไม่เคย โดนบอกให้แบบเฮ้ยวิ่งไปข้างหน้าแต่แบบหันไปมองเพื่อนข้างๆนิดนึงดิเฮ้ยไปมองลูกหน่อยซิแบบลูกรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับผมคิดว่าผู้ใหญ่มีบทบาทสำคัญมากที่จะทำให้เด็กรู้สึกว่า เฮ้ยฉันมีคุณค่าเฮ้ยฉันแบบฉันมีชีวิตเป็นของตัวเองฉันมีความคิดเป็นของตัวเอง ฉันมีค่าพอที่จะแบบอยู่บนโลก
อะไรที่เกิดขึ้นกับเราแล้วอะ มันไม่มัน การที่เราจะลบมันออกไปจากใจมันมันไม่น่าใช่จุดประสงค์มันมันไม่น่าใช่สิ่งที่เราควรจะ ตั้งเซตโกเอาไว้อะแผลที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นกี่แผลไม่ว่าจะเจ็บขนาดไหน สิ่งที่เราควรจะทำอะก็คือคิดถึงวินาทีนั้นอะแล้วแบบ บอกกับตัวเองว่าเรารอดจากสิ่งนั้นได้เพราะอะไร ยกตัวอย่างเช่นเราอาจรอดจากการ ถูกครอบครัวทำร้ายมาเป็นระยะเวลายาวนานเพราะว่าเรามีความศรัทธาว่าเราต้องรอดเราแม่งไม่ยอมแพ้อะเออแล้วเฟิงรู้สึกว่า ในที่สุดแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่า สิ่งที่กระทบกับคุณอะ มันเป็นแบบตราบาปอยู่กับคุณตลอดไปซึ่งมันไม่ใช่อะมันคือแค่สิ่งที่มากระทบอะสิ่งที่อยู่กับเราก็คือคุณค่าที่แบบที่เราไม่เคยรู้ว่าเรามีอยู่อะแต่มันอยู่ลึกๆในใจของเราอะแล้วเมื่อเรามองตัวเองผ่านคุณค่าที่เรามีอะเราไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วอะ คุณอาจจะคิดว่านักจิตบำบัดเหมือนแบบเหมือนมีเวทมนต์เสกให้แบบหายปกติอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วแบบ คุณคือฮีโร่ของตัวเองเว้ยคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดไว้ในการแบบเยียวยาบาดแผลของคุณนะเออมันคือคุณเอง